ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวคริสเตียโนนะครับผมคริสเตียโน โรนัลโดนะพี่โดนะครับผมใครไม่ชอบแต่ผมชอบ นะโอเคก็อันนี้เป็น ID ที่ 3 เลยนะ สอง ID แรกไม่ได้มาจบ ID นี้นะครับผมโอ้โห นะฮะ มาคริสเตียโนโรนัลโด96 นะถือว่า ตัวนี้น่าจะดีเหมือนกันนะณตอนนี้นะครับผมดีเหมือนกันนะโรนัลโดเนี่ยนะอย่างน้อยก็ได้ใช้ยาวๆหรอวะ เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับผมซ้ายขวาได้หมดหน้าเป้าก็ได้หน้าต่ำก็ได้สไตล์ก็จะเป็นโกจอนทำประตูเลยนะครับผมคริสเตียโนเวอร์ตัน99 นะ stat ทางการรุก 92 ball control 84 เลี้ยงบอล 78 และบอลกับตัว 83 เลี้ยงบอลอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับผมส่งสั้นเปิดบอล 74 จบสกอร์ 87 ก็ถือว่ายังคมอยู่ลูกโหม่ง 86 ก็ถือว่ายังได้อยู่นะฮะกูต้องเตะความโค้งนี่ก็ความโค้ง 76 ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่แย่นะครับผม speed เนี่ยช้าเลย speed 77 speed ต้น 76 นะเวอร์ชันนี้นะฮะพลังการยิง 92 นี่คือทีเด็ดนะยิงแรงยิงคมนะกระโดด 90 นะแข็งแกร่ง 74 stamina 71 ก็เหนื่อยง่ายหน่อยแหละนะโรนโดนะครับผม skill ก็บอกมีสับขาหลอกนะ sharp turn มี skill โหม่งยิงลูกสายยิงไกลนะครับผมยิงมันต้องจับบอลยิงท่ายากนะเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับผมจุดโทษแล้วก็กัปตันนะ skill ยิงก็ยังเยอะอยู่นะยังเยอะอยู่ก็คือยังโหดอยู่แหละเอาง่ายโรนโดนะยังโหดอยู่ยังโหดอยู่อาจจะช้าลงเยอะ stamina อะไรเงี้ยแข็งแกร่งก็อาจจะน้อยลงนะครับผมแต่เรื่องยิงหาช่องนะฮะพลังการยิงอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังโหดอยู่นะโอเคลงสนามดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมมา เกมแรกสำหรับ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football
โรนัลโด นะครับ ผมว่าโหดนะ ผมว่าโหด นะผมว่า
to which we look forward immensely.
นะอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือน เดิมแต่
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
เรื่องการยิงต้องไว้ใจว่ะ โรนัลโด นะแต่เวอร์ชันนี้อาจจะ คือไม่รู้อะนะครับผมไม่ ได้เล่นมานานเหมือนกันโรนัลโด มีตัวแบบตำนานก็มันหมด
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
สัญญาไงก็เลยไม่ได้ต่ออายุ นะ
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and it really does have a very special feel to it.
มาเจอ feature อย่างนี้ก็มัน ก็น่าโดนอะนะ ครับผม คริสเตียโน เสียฮะ มาที่โด โด คืน ไปวิ่งแล้ว หลุดไหม
We're underway here very promptly.
เกือบไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอย่าให้หลุดนะถึงมันจะช้าก็เถอะนะครับผม มาที่ฟรันตาเรสนะผมตักโด
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดคืนจ่ายลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะ มาที่โรนัลโด ฝาก
And it's Messi.
ไป แม่มันเจาะยากป่ะ นะ
Messi.
ตึงเปรี้ยเป็นดี แทงง่ายโด
Now I've got a quick review of what we've seen so far, and I can confirm we're in a
ล้ำ หน้าไปแล้วนะ ครับผมลูกนี้ นะอยู่คน เดียวเลยแต่ก็โอ้ โหเยอะนะครับผมดูคือในชีวิตจริงมันก็ล้ำหน้าเยอะๆเลยนะโรนัลโดเนี่ยมันเป็นตัวที่ คือวิ่งหาช่องอ่ะดีแต่กองหลังมันก็ดักได้ไงจับได้ก็โดนล้ำหน้าไปนะครับผมนะมันได้ปกติที่มันจะล้ำหน้า มาที่ดูฮะฝากมาที่เมสซี่ก่อนเมสซี่ไทยไปนู่นนะผมเฟรนตเรส ถึง
Ferran Torres.
เปิดเข้าในโรนัลโดได้วงเรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้โห นะคือลูกโหม่งผมว่ายังโหดอยู่นะคริสเตียโน่
For not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
นะ ยังไงก็ยังโหดอยู่เปิด ทีเดียวอะ เรียบร้อยเลยนะครับผมโอเค
It's 1-0.
ทีเด็ดเลยนะฮะมา
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
ฝากเพื่อนจ่ายบอลก็ถือว่าโอ เคเลยนะ ไม่แย่นะ ครับผม ไปดีครับผมกราเบลเจซุส
Gabriel Jesus.
ปัดเข้ากลางไม่ถึงโรนัลโดครับผมโอ้โหมาแล้วว่ะ
And it's
ประตูแรกมาแล้วว่ะจากลูกโหม่งนะครับผมคือมันโหม่งได้มันยิงได้ปกติอยู่แล้วโรนัลโดนะโอ้โหมาอย่างนี้ตั้งค่าก่อนไหมไม่ต้อง ตั้งนะมันเป็นกองหน้าอยู่แล้วมันได้โหม่งแน่ๆแหละนะ โค้งๆเป็นเจซุสแล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ มาเทกราเบลเจซุสครับผม
Gabriel Jesus.
แทงให้โรนัลโดมาแล้วลูก นี้
He's seen the run. He's made space for the shot.
ลูก ยัง งี้พลิกเข้าในแต่โอ้โห ชัดเจนเหมือนกันนะเรื่องการครองบอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเลยแหละนะครับผมมันไม่ได้แบบพริ้วเหมือนแต่ก่อนนะไม่เช่นนี้โอเคบอลจบเกมครึ่งแรกนะก็
Off they go
ยิงไป1ลูกสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดจากลูกโหม่ง
Did indeed come in the first half.
นะครับผมจากลูกโหม่ง
Has
นะก็ถือว่าทีเดียวเท่านั้นได้เรื่องเลยนะโหม่งสวยๆคือมันหาช่องหาดีอยู่แล้ว
Opinion you'd like to express on the
นะครับผมว่ามันก็ยังโหดอยู่นะ
Yes, they're behind, but it's a reversible situation as long as
โรนัลโด นะความโหดคือมันยังอยู่นะ มา เกมครึ่งหลังนะแต่ก็อย่าวิ่งเยอะเพราะว่า
their defensive
stamina น้อยมาก
can find a second goal on the counter.
นะ
1-0 at the
มาที่โรนัลโดคืนสั้นๆมาที่ เจซุส
Into the second 45 minutes.
เข้ากลาง
Well, 1-0 may
มาโดจอดจ่อล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมลูกนี้
gets flagged offside.
เนี่ยคือมันวิ่งหาช่องจนแบบ คือมันวิ่งทั่วเลยนะโรนัลโดอ่ะ เป็นตั้งแต่ที่หาช่องวิ่งได้แบบ สุดนะฮะลูกนี้ล้ำหน้าไปนะครับผม น่าจะหลุดไปแล้วว่ะ นะโอ้โห นะผมแพ้เฉย เดี๋ยวนะคือผมนำนะแต่ผมแพ้ เฮ้ยแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วนะครับโอเคโรนัลโดเกมแรกผ่านไปก็ไม่จบเกมป่ะ นะแล้วก็สรุปผมแพ้ด้วย นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรหนึ่งลูกของโรนัลโดนะครับผมโอกาสครั้งเดียวนะลูกโหม่งก็ถือว่ายังดีอยู่นะลูกโหม่งไม่แย่นะครับผมโอเคไปต่อเกมที่2กันนะไปโอเคผมมา เกมที่2ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเกมแรกยิงไป1เม็ดจากลูกโหม่งนะครับผมยิงไป1ประตูจากลูกโหม่งนะฮะมาดูเกมนี้สิว่าจะได้ยิงอีกหรือเปล่านะครับผมไปฮะมาเทโดฮะฝากเพื่อนมีคนวิ่งฝั่งนู้นไปดีครับผมเฟรานตอเรสเฟรานตอเรสเฟรานตอเรสเอาไงดีเอาไงดี ยกมาโด มันลึกไปแล้วนะครับผม นะคือมันวิ่งประคองมาสวยถึง 3-4 คนเลยนะแต่ก็เหมือนคิดช้าไปหน่อยนะมาที่คริสเตียโน่ฝากสั้นๆคืน ไม่หลุด
Someone
นะครับผมยังไม่หลุด
always praised for his part of a front three.
นะฮะ เปรี ครับผม อาทิเมสซี่ฮะ
I think he operates best
ดูอยู่ฝั่งนี้
in that area.
เปิดไปนู่นนะผม เจซุส
Argument for me on that one.
คือเปิดดีอยู่นะแต่ตรงนี้เจซุสจับบอลไม่ดีที่โรนโดฮะ ให้เจซุสฝั่งนี้
Spread out to the left.
เจซุสจี้ก่อนจี้ขึ้นหน้าก่อนมาให้โด
And it's Cristiano Ronaldo.
สั้นๆสั้นๆแล้วรอโอ้โหไม่หลุด
That interception was
โคตรเสียดายคือนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม
most necessary. Pedri.
มาดูฮะ
Caution is dominating proceedings.
พลิกมา
This isn't meeting expectations.
ที่เมสซี่เมสซี่รอแล้วครับผม ดูวิ่งมาอย่าง นี้
Oh, just skips past his man.
จ่ายออก ข้างไปหน่อยนะครับผมแม่ไม่ตรงตัว อีกนะ
Squeeze that one through.
เสีย
And there's his chance to lead the counter.
ไฮโดก็ยังไม่ถึง มาฝั่งนี้ก่อน
They're back on the ball again.
นะตึงจริงๆกล้องหลังมาที่โรนัลโด
Messi did well to emerge with the ball.
ฝากคืน มาที่เปดรี
That's a contest to keep an eye on.
คือ มัน
Look, the only way of becoming more aware, Peter, is by lifting your head
กลาง ไม่ คือแบบมัน ไม่มีช่องให้เจาะ เลยว่ะ นะเอาไปดิครับผมเจซุสโรนลโดอยู่ตรงกลาง
around you.
ดูขอแล้ว จ่าย
He is through here.
ยังไม่ได้ฮะโอ้โหตึงเปรี้ยมาที่ฟรันตอเรสนะผมพลิกแล้วเปิดเข้าในก็ยังไม่ได้จบเกมครึ่งแรก 0-0 นะ
There is the half-time whistle.
ครับผมโอกาสไม่ค่อยมีคือบอลไม่
Tonality was broken through,
ค่อยถึง
but certainly
นะคือวิ่งหาช่องไหนดีแล้วแต่เวลาจ่ายเนี่ยมันไม่หลุดนะครับ
trying.
ผม
Interesting game up to now.
แหมเสียดายเลยฮะมา
Still goalless.
ต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมเล่นมันเหมือนกันนะโรน โด
What do you think we're up to after 45
คือมันเป็นตัวที่ชอบด้วยแหละแล้วก็เลยแบบ
It's been a pretty abject performance.
มันสนุกว่ะอะไรเงี้ยนะครับผมโอเค
No efforts at goal.
นะต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมครึ่งหลังนะครับผมคริสเตียโน่
Struggling to remember.
นะ
At least there's always a plus side to a scoreless half.
มา เล่นมันนะโรน โด
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
มา ทิโด จ่าย บอลก็ไม่แย่เลยนะครับผม คืนมาไม่ถึงเนี่ย มาทิโด
Possession football, Jim, we're seeing plenty of it.
ไป ฝากโรนโดคืน
What is it, though, that really makes it work?
แบบพลิกตัว
Well, for me,
นะ มาที่ฟรันตอเรสนะผมฝากให้โดถึง
Cristiano Ronaldo
แล้วก็ยกไปเลยลูกนี้มา
tries to dink it through.
หลุดไปแล้วนะครับผมหลุดไป แล้วแต่จะ
He's found a way through.
พลิกเข้าในยังไง
Well played.
นะครับผมเสียหลักด้วยนะ
He's taken that really cleanly.
มาที่ ฮาคิมิครับผม
Hakimi could try cutting inside here.
โค้งเป็นเจซุสยังไม่ได้ฮะหมุนออกมาให้โดนโดก็ยังไม่ถึง
Attempts a clearance.
ปั๊มมาโด
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดนแย่งไปอีกนะที่โดฮะโดฝากเปดรี
Chance to break.
ไปให้เจซุสก่อนละกันนะครับผมมา
Gabriel Jesus.
กราเบียลเจซุส
He's shifting through the gears here.
ตอกมาแทงให้โดพลิก
And here's Cristiano Ronaldo.
ขวาเหยียดขาไปแล้วนะครับผมกะยิงเต็มแรงไง นะ
Don't you just love the level of intensity here?
เรียบผม
Ward-Prowse.
ให้โดถึงเปิดอู้ลูกนี้กลับเปิด
Out to the left it goes.
กลับตัวเปิดไม่ค่อยดีนะครับผมโดฮะ
Opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เปิดไปเลย ลูกนี้ ตอเรส บอลพลิกมา จะเดาะทำไมเนี่ย นะ
Pass.
โอเคจบเกมที่2โอ้โหเกมนี้ คือตึงเหมือนกันนะ
So that's it. It is all over.
โอกาสมีไม่เยอะจังหวะพลิกตัวโดนเข้าเร็วแล้วมัน
Nil-nil from a fair way out. Little
คือโดน่ะความแข็งแกร่งพวก
or guile or penetration.
balance มันไม่เหมือนแต่ก่อนไงพอโดนประชิดปุ๊บโอ้โหเสียหลักเลย
Defences largely untroubled. It's goalless.
นะครับผมคือเกมนี้คือยังไม่ได้ยิงเลยมีโอกาสได้เหยียดขายิงแต่ก็
Today to either side.
คือมันนานอ่ะมันช้าแล้วก็ไม่มีไฮไลท์ด้วยนะ
This day and age.
โอ้โหคริสเตียโน่นะครับผมเกมนี้ได้ไปเท่าไหร่ได้ไป 6.5 นะครับผมอาจจะได้ตรงที่ว่าจ่ายบอลแม่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะพลิกตัวยิงเนี่ยผมว่ายังดูแบบอันนี้อยู่เพราะว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบมันพลิ้วไงนะฮะเลี้ยงบอลพลิ้วอะไรอย่างเงี้ย balance ดีแต่ทุกวันนี้ มันก็ลดลงไปเยอะนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่า 6.5 ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมแค่โอกาสยิงไม่มีเลยนะครับผมตึงเปรี้ยนะฮะเกมนี้โอเคต่อเกมที่3กันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมที่3สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเกมแรกก็มีลูกโหม่งนะลูกโหม่งยังดีอยู่นะโรนัลโดไม่แย่นะครับผมนะเปิดจากริมเส้นให้โดโหม่งได้สบายเกม2ตึงเปรี้ยแต่ก็ฟอร์มผลงานก็ดีเพราะว่าจ่ายบอลแม่นนะชอบไม่แม่นก็แม่นใช้ได้เลยแหละนะครับผมโรนัลโดมาที่โรนัลโดไม่ถึงอ่ะปั๊มมาลูกนี้โดวิ่งวิ่งซีโด ยิงจ่ายให้โดนะแต่บอลมาถึงอ้าวดักได้อย่างนี้พูดไม่จบเลย โดพลิกไปนู่นก่อนแล้วกันลูกนี้ ทำไมมันจ่ายกันไม่แม่นเลยวะคือจ่ายผิดคนอะง่ายๆจะจ่ายให้อีกคนนึงแต่ไปถึงอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆนะครับผมมาโรนลโดอะ โอเคอันนี้ตรงแล้วโอเค แทงไปดีมาอย่างนี้เต็มข้อ นะครับผม ยังจะเซฟได้อีกนะ โอ้โห นะครับผม มาที่เรดฟอร์ดฮะ ซาโอมาโรนโด ฝากสั้นๆไปไม่ไหวแทงให้ ฟรันตาเรส ยังไม่ไหวอีก <laughs> คือมันไม่รู้จะจ่ายไปไหนแล้วนะ มาที่โรนโดฮะคืนไปแทงมาที่เรดฟอร์ดได้ ดึง เข้าปะทะกันเต็มๆนะมาที่ตอเรสตรงกลางว่างดูก็ว่าง พลิกเปิดด้วยซ้ายลูกนี้เนี่ยมันเปิดแม่นนะโรนโดนะครับผมแต่ลูกอย่างนี้ปาดมาโดได้ไหมยิงโอ้โหมาแล้วครับผม นะครับผมเอาจนได้ฮะเป็นคนเปิดให้เรดฟอร์ดแล้วฟอร์ดจ่ายมาคืนแล้วก็ยิง มาดิคือสงสารเปิดบอลเนี่ยมันโอเคอยู่นะ ครับผม หนึ่งลูกแล้วเกมนี้นะมาที่ซาโอครับผมโรนโด โดมาฝั่งนี้ดีกว่าคืนโดดีกว่า มา เปรีพลิกโดขอลูกนี้ปั่น ติดหนึบ นะครับผมมันไม่ใช่ยิงง่ายนะโรนโดมันก็ยิงยากนะโอเคผมจบเกมครึ่งแรกเกมที่3นะครับผมยิงไป1เม็ดสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห เกมนี้โดนบุกหนักกันนะแต่มันจะได้ส่วนใหญ่ก็คือจังหวะสวนกลับนี่แหละนะครับผมโรนัลโดโอเค นะลูกแรกก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีเลยนะเปิดให้เรดฟอร์ดคืนแล้วก็ยิงนะครับผมเล่นกัน2คนมาที่เรดฟอร์ดนะใจดูก่อนถึงเปล่าอ่ะถึงรอเลยครับผม รอดูวิ่งช่องเล็กๆยิงไปเลย หลันยากไปอีก เล่นยากไปอีก เปิดด้วยซ้ายเป็นตอเรส เอ้าเกือบเข้านะครับผม เนี่ยแต่เปิดมุมฮะมา โดจะได้โมงหรือเปล่าตั้งแต่เล่นมา3เกมเนี่ย โดไม่เคยถึงเลยแต่ลูกนี้ ได้เหรอใครอ่ะ สู้หรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่โดว่ะ <laughs> นะครับผมนึกว่าโดนะเห็นตัวซีตัวซีนะก็ไม่ใช่นะครับผม
Odds were against him. Little matter.
นะ
Well, he had to deal with
โอเค ปั๊มมาได้ฮะโดตักส้นมาสวยแทงไปเลยละกันยกมาให้
We're looking at a very different game now.
มาเป็นดี ใจโดไม่ถึงนะครับผม
Been close and personal.
มาที่เรดฟอร์ดฮะ ให้โดเลย โหใจ
No, that's been intercepted.
มันก็ค่อนข้างยากแหละ
Loose pass.
มุมมันแคบนะครับผม
Pedri.
มาที่ตอเรส
Ferran Torres.
แทงให้โรนัลโดไม่ล้ำหรอกพ่อหนุ่มยกมือทำไม เจอเซะเอานี่แหละข้อเสีย ก็ข้อเสียก็ค่อนข้างชัดเจนนะเรื่องความบาง
Running on the ball
คือโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียหลักเลย
Not going unappreciated.
นะครับผมเสียหลักเลยแหละ ทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะมาที่ซาอุครับผมเรดฟอร์ดก่อนแล้วกัน
Played out to the left flank.
แล้วก็ให้โดลูกนี้
Now it's Cristiano
ไปนู่นนะครับผมไปนู่นแล้วยังไงต่อ นี่แหละคือปัญหาไปนู่นแล้วยังไงต่อนะครับผมพลิกมา เสียนะครับผม คือไม่ต่างคนต่างวิ่งขึ้นอ่ะไม่มีใครมาเอาบอลเลย โอ้โหไม่ใช่ว่าหลุดอีกแล้วเหรอ นะครับผมหลุดอีกแล้วเหรอ นะโอ้โหแต่โดก็ถือว่าผมว่ามันยังเล่นได้อยู่นะคือส่วนตัวเนี่ยชอบนะ มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะแต่รู้สึกว่ามันจะหาช่องดีกว่าเดิม แล้วก็พวกกระโดดพวกอะไรเงี้ยมันยังได้อยู่นะแต่เสียตรงที่ว่ามันบางอ่ะมันโดนนิดเดียวปุ๊บมันเสียหลักเลยอ่ะผมว่าโรนลโดนะแต่ก็ยังคงความโหดอยู่นะโรนลโดนะครับผมนะยังมีความโหดอยู่นะครับผมโอเคน่าจะหลุดอีกแล้ว นะครับผมน่าจะหลุดอีกแล้ว โอเคนะครับผมหลุดไปแล้วเรียบร้อยแต่รอบนี้ชนะรอบก่อนแพ้ เกมแรกหลุดแพ้เกมนี้หลุดชนะก็โอเคก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแต่ก็โรนัลโด3เกมนะก็เป็น3เกมที่เล่นดีทั้ง3เกมเลยเกมแรกมีโหม่งเข้าประตู เกมที่2ก็อาจจะไม่ได้ยิงแต่ก็ช่วยเพื่อนได้เยอะนะก็เสมอไปเกมนี้ 2-0 ยิงไป1สำหรับโรนัลโดนะไฮไลท์ไม่มีให้ดูเพราะว่าไม่จบเกม โดยรวมแล้วโรนัลโดเนี่ยก็ยังคงความโหดอยู่นะครับผมก็ยังโหดเหมือนเดิมนะสำหรับโรนัลโดส่วนตัวผมนะก็ผมชอบคนอื่นไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's